สวัสดีค่ะ เจอกันกับฝ้ายอีกแล้วนะคะ EP นี้นะคะฝ้ายจะพาเพื่อนๆไปดูกันนะคะ ว่าแบบไหน ที่ฝ้ายเรียกว่าอาหารของตัวด้วงยังเหลือ แบบไหนที่อาหารหมดแล้วควรเติม และก็ แบบไหนที่เรียกว่าอาหารเสียนะคะเราไปดูกันเลยนะคะ อันดับแรกเนาะ ตัวนี้จะเป็นวิธีสังเกต ตัวหน้าอาหาร ในแบบของฝ้ายนะคะ ที่ฝ้ายเลี้ยงมาเนาะ หลายที่อาจจะไม่ทำเหมือนฝ้าย แล้วก็อาจจะไม่ดูเหมือนฝ้ายนะคะ อาจจะถึงเวลาแล้วก็เติมเลย ส่วนตัวของฝ้ายจะสังเกตดูที่หน้าอาหารนะคะ ส่วนตัวที่เพื่อนๆเห็นตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นอาหารที่ ยังเหลืออยู่นะคะเราสังเกตดูได้นะคะ เนี่ย ช่วงนี้ก็คืออากาศมันจะร้อนหน่อย ฝ้ายก็เลยผสมอาหารแบบแฉะหน่อยนะคะ ตัวนี้คือ ฝ้ายจะเติมอาหารของเขาด้วยตัว มันสดสับนะคะ แล้วก็มะพร้าวอาหารหมูนะคะ ตัวนี้ก็คือยังเหลืออยู่นะคะ ยังมีอาหารเหลืออยู่ ตัวนี้ก็คืออีกสัก 2-3 วันค่อยเติมก็ได้นะคะ แล้วเราก็ไปดูกันนะคะ อีกอันนึง อาหารหมดเป็นยังไงนะคะ อันนี้คือ อาหารหมด จะเริ่มดำแล้วค่ะ ตัวอาหารสังเกตดูตัวอาหารนะคะ จะเริ่มดำแล้ว แล้วก็เหมือนจะเป็นดินแล้วค่ะ เห็นไหม ซึ่ง เดี๋ยวไปดึงตัวนี้มาเนาะ ซึ่งของตัวนี้ก็คือมันยัง เหมือนมันจะเป็นสีขาวๆ มันยังไม่เป็นสีดินนะคะ มันยังไม่ดำมากเนาะ ก็คือมันยังใช้ได้อยู่วันหนึ่ง2วันอยู่นะคะ แต่ก็คือฝ้ายกลัวลืมนั่นแหละ ฝ้ายก็จะเติมพร้อมๆกันนะคะ แต่ให้เพื่อนๆดูว่าฝ้ายสังเกตตัวหน้าอาหารยังไงนะคะ มันยังมีมันเหลืออยู่ค่ะ ตัวนี้ ส่วนตัวนี้ก็คือจะเป็นดินไปแล้ว เนี่ย ต่อไปนะคะ ตัวอาหารเน่าอาหารเสียเป็นยังไง เดี๋ยวฝ้ายจะพาเพื่อนๆไปดูกัน สังเกตดูฝั่งนี้นะคะ เห็นไหมเอ่ย เดี๋ยวฝ้ายจับกล้องแล้วกันเนาะ เนี่ย ตัวนี้คืออาหารเขาเสียค่ะ ก็คือ ฝั่งนี้อาหารดีอยู่ แต่มันหมดแล้วนะคะ ส่วนตัวนี้ก็คือแฉะๆเป็นน้ำ เหมือนเป็นขี้โคลนนะคะ ตัวอาหารเสียของฝ้าย ตัวมันยังเหลืออยู่นะคะ แต่เหมือนมันจะน้ำเยอะ หรือว่าไฟตั้งกะละมังตะแคงไปฝั่งหนึ่ง น้ำมันไปรวมกันอยู่ฝั่งนั้น แล้วก็ อาจจะทำให้อาหารมันเสียได้นะคะ ตรงเนี้ย ไฟก็จะพยายามเก็บทิ้ง3ส่วนให้มันเหลือแค่ส่วนเดียว แล้วก็หลังจากนี้คือไฟจะผสมอาหารใหม่แล้วก็เติมเขาเนาะ อันนี้ จะเป็นด้วงที่ตกไซส์จากรอบก่อนเอามาขุนไว้นะคะ หลังจากที่ฝ้ายขาย พวกที่ได้ขนาดแล้วนะคะ ตัวนี้ก็จะเอามาขุนเพื่อจะทำพ่อแม่พันธุ์ต่อไปค่ะ สำหรับ EP นี้นะคะ ฝ้ายก็พาเพื่อนๆมาดูหน้าอาหารของฝ้ายเนาะ ก็คือตัวหน้าอาหารหมด ก็คือมันจะเป็นเหมือนดินเนาะ ก็จะเป็นเหมือนตัวนี้ เหมือนดินแล้วก็เป็นสีดำเข้มนะคะ ส่วนตัวอาหารที่พอยังมีก็เราสังเกตดูมันก็ยังเป็นขาวๆอยู่อะค่ะ ยังเป็นขาวๆอยู่เนาะต่อไป ก็ตัวนี้เลย อาหารเน่าจะอยู่ฝั่งนี้ ฝั่งนี้อาหารจะหมดแล้วก็คือทั้ง3กะละมังตัวนี้ก็คือฝ้ายจะเติมพร้อมๆกันเลยเนาะ อันนี้นะคะเป็นการแชร์ประสบการณ์การเลี้ยงของฝ้ายเองเนาะ อาจจะไม่ถูกต้องแต่ก็คือเป็นการทดลองเลี้ยงของฝ้ายซึ่งมันได้ผลจริงนะคะ ก็เลยเอามาแชร์ให้เพื่อนๆดูกันนะคะ สำหรับเพื่อนๆนะคะ ถ้าอยากให้ฝ้ายถ่ายทำคลิปวิดีโอไหนให้เพื่อนๆดูนะคะ ก็คือสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่า ฝ้ายมีโอกาสที่จะถ่ายคลิปนั้น หรือว่าฝ้ายผ่านประสบการณ์ การทำการเลี้ยงแบบที่เพื่อนๆต้องการมาแล้ว ฝ้ายก็จะเอาแชร์นะคะ ส่วนตัวไหนที่ฝ้ายยังไม่ได้ลองทำหรือยังไม่ผ่านประสบการณ์นั้นมา ฝ้ายก็ขอติดเพื่อนๆไว้ก่อนแล้วกันเนาะ เมื่อถึงเวลานั้นก็คือเดี๋ยวฝ้ายจะทำคลิปให้ดูนะคะ สำหรับ EP นี้นะคะ ก็สวัสดีเพื่อนๆไปก่อนเนาะ ก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีค่ะ